ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
กลับมาสู่รายการด้นสยามนะครับผม
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมและช่วงนี้ก็ได้เวลาที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันนะจ๊ะ
โอ้โห งานนี้น่าสนใจมากนะครับผมนะฮะอยู่ทางภาคใต้ของเรานั่นเองนะฮะ
อืม ถูกต้องค่ะ
ที่จังหวัดชุมพรครับเขามีงานเกษตรแฟร์และของดีเมืองชุมพรนะครับ
อื
แต่ว่าจะเป็นอะไรอย่างไรเนี่ยนะฮะ
ม
ติดตามชมภาพพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ ชุมพรนี่นะฮะเขาจัดงานเกษตรแฟร์และก็ของดีชุมพรครั้งที่
อืม
สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณสวนสาธารณะสวนสาธารณะอาภรณ์เกียรติวงศ์นะครับ
อาภากรเกียรติวงศ์
อาภากรเกียรติวงศ์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะฮะ ซึ่งก็จัดขึ้นนะฮะ จัดแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ สิงหาคมนะฮะ เพื่อส่งเสริมด้านการเกษตรกรรม และก็การท่องเที่ยวของจังหวัดสร้างอาชีพสร้างรายได้แก่พี่น้องเกษตรกร และก็ประชาชนในพื้นที่นะฮะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องเกษตรกรชาวชุมพรนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยครับ
อืม
พร้อมกับประชาสัมพันธ์สินค้าการเกษตรผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย
ถูกต้องซึ่งภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมมากมายเช่นการจัดขบวนรถแห่ผลไม้จาก แปด อำเภอเลย
ว้าว
มีการจัดนิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนโดยเฉพาะหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดชุมพรกว่า ยี่สิบ หน่วย
ว้าว
ไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการปลาหมอชุมพรหนึ่งปลาหมอยักษ์นิทรรศการมะพร้าว
ว้าว
นิทรรศการน้ำเพื่อการเกษตรธนาคารสัตว์น้ำและเครื่องมือประมงมีการจำลองเศรษฐกิจพอเพียงบ้านทอนอม
ว้าว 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 ว้าว
มีการสา
ทิศ
ธิตวิธีการขยายพันธุ์พืช
ว้าว
การทำชาใบหม่อนการสาวไหม
ว้าว ว้าว
สาธิตการเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจด้วงสาคู
ว้าว
มีสาธิตการเลี้ยงแพะแกะ
ว้าว
การเพาะเห็ดจากถุงและท่อนไม้
ว้าว
การแปรรูปเห็ด
ว้าว
การส่งเสริมฝึกอาชีพ
ว้าว
คลินิกเพื่อสัตว์เลี้ยง
ว้าว
บริการฉีดวัคซีน
ว้าว
ถ่ายพยาธิทำหมันสุนัขและแมวฟร
ว้าว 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 วี้าว นะฮะ ยังไม่หมดแค่นี้นะฮะ ยังพบกับกิจกรรมนาทีทองของผลไม้ แล้วก็ประมง มีสอยดาวการเกษตรนะฮะ
ว้าว
ถูกต้องแล้วครับผม เธอถูกทางฮะ แล้วก็มีเล่นเกมแจกรางวัลนะฮะ กล้าผักสวนครัว
ว้าว
ชิมเมนูอาหารจากเนื้อแพะ
ว้าว
ชิมเคยดี
คืออะไรอ่ะเคยเหรอ
เคยไง เคยกะปิกะปิเออ
เคยเคยกะปิใช่ไหม ว้าว
เออ นะฮะ มีเคยอร่อยเมืองชุมพร
ว้าวว้าวว้าว
กิจกรรมประกวดปลาหมอยักษ์
อายา
ยางแผ่น
อ้าว
ตำน้ำพริกกะปิลีลาเด็ด
วู้
รถแห่ผลไม้
ว้าว
นอกจากนี้ยังมีการจำหน่าย ผลไม้สด ผักพื้นบ้านนะฮะ สินค้าปศุสัตว์ สินค้าประมงสด แล้วก็แปรรูป สินค้าโอท็อป แล้วก็กิจกรรมภาคบันเทิงนะฮะ มีการแสดงดนตรีของนักร้องชื่อดัง การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านให้ชมตลอดงานเลยเด้อ
รถมาค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเรามีบทสัมภาษณ์ของคุณชาติชายอุทัยพันธ์นะคะ ท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะ ถึงงานนี้ด้วยไปฟังบทสัมภาษณ์กันได้เลยค่ะ
ครับ ไป
เราได้จัดงานเกษตรแฟร์ขึ้นเป็นครั้งที่สี่วัตถุประสงค์จริงๆก็คงหนึ่งหาช่องทางการจำหน่ายสินค้าโดยเฉพาะผลไม้ช่วงนี้ผลไม้ออกนะครับแล้วก็ ให้ความรู้วิทยาการใหม่ๆเกี่ยวกับการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เพิ่มคุณภาพของผลผลิตครับ เพราะว่าตอนนี้มันแข่งขันที่คุณภาพละ จำนวนเนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่ละเรื่องคุณภาพสำคัญกว่าครับระหว่างวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมถึงสามสิบสิงหาคมเก้าวันนะครับก็อย่างที่ ได้เห็นนะครับก็มีนิทรรศการเรื่องความรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตรแล้วก็มีสินค้าทางเกษตรมาจำหน่ายของดีที่ว่าเนี่ยอย่างทั่วๆไปนะฮะก็ผลไม้มีชื่อนะครับชุมพรมีทุกอย่างนะฮะ ทุเรียนมังคุดลองกองสละ กล้วยเล็บมือนางนี่มีชื่ออยู่แล้วนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือมีกาแฟโรบัสต้าที่มีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยครับผมเรียนนิดนึงครับชุมพรนี่เป็นจังหวัดที่แต่ก่อนเนี่ยการเดินทางค่อนข้างจะไม่สะดวกนักนะฮะเดิม นะครับมีรถไฟ กับทางรถยนต์แค่นั้นเองแต่ตอนหลังตอนนี้เมื่อสักปีเศษมาเรามีเครื่องบินแล้วนะฮะ มาลงที่อำเภอปะทิวก็ห่างจากจังหวัดแค่ยี่สิบกว่ากิโลนะครับ ชุมพรนี่มีธรรมชาติทางทะเลที่สวยงามนะครับแล้วก็ยังธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่มาก ปะการังเราเนี่ยผมเชื่อในอ่าวไทยเราไม่เป็นรองใครนะฮะเพราะฉะนั้น หาดทรายกับน้ำทะเลก็ยังยังมีความสะอาดอยู่มากก็อยากเชิญชวนมาเที่ยวแล้วก็มาชุมพรนี่การท่องเที่ยวอาจจะไม่หวือหวาเหมือนกับฝั่งอันดามัน ค่าใช้จ่ายถูกครับชุมพรค่าครองชีพค่อนข้างจะถูกนะฮะท่านมามาเที่ยวมา มานอนมาเที่ยวแล้วก็ใช้สตังค์ที่นี่ผมว่าประหยัดนะครับเพราะว่าคนที่นี่ มีน้ำใจแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่แพงนักแล้วก็ท่านจะได้เจอความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะฮะคือมาแล้วอย่างที่ที่ทุกคนจะทราบดีก็คือเกาะพิทักษ์ใช่ไหมครับเป็นโฮมสเตย์ที่ มีลูกค้ามากที่สุดในประเทศไทย ก็น่าน่าศึกษาน่าไปเที่ยวดูครับปกติเราจะรู้แต่กาแฟเป็นผงใช่ไหมครับลองมาดูต้นกาแฟนะฮะแล้วก็จะมีดอกกาแฟซึ่งมีสีขาวก็ที่อื่นก็มีการท่องเที่ยว ดอกกระเจียวบ้างเรื่องอะไรบ้างนะครับก็เชิญชวนว่าปลายปีนี้นะครับดอกกาแฟจะบาน มาเที่ยวจังหวัดชุมพรมาดูทะเลสวยๆมาทานอาหารอร่อยมาดูมาชมผลไม้ที่มีรสชาติดีแล้วก็ไปชมดอกกาแฟก็ยืนยันว่ามาแล้วท่านจะไม่ผิดหวังครับ ครับชุมพรเราเป็นจังหวัดประตูสู่ภาคใต้ที่เรียนไปการเดินทางตอนนี้ผมเรียนว่าสะดวกสบายนะครับมีทั้งรถไฟรถยนต์แล้วก็เครื่องบินนะครับ ในเดือนกันยายนนี้ก็ทราบว่านกแอร์จะเปิดทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับก็อยากให้มาเที่ยวเพราะว่า ความพร้อมของจังหวัดนี้ผมผมยืนยันว่าค่อนข้างจะมากตั้งแต่ธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์และสวยงามอาหารการกินที่หลากหลายแล้วก็ที่สำคัญค่าครองชีพไม่แพงนะครับที่พักก็มีจำนวน มากพอสมควรอำนวยความสุขสบายท่านได้นะครับเพราะฉะนั้น อย่ารอช้าครับชุมพรรอท่านอยู่ครับ
เกษตรแฟร์และของดีชุมพรครั้งที่สี่ค่ะจัดขึ้นที่บริเวณสวนสาธารณะอาภากรเกียรติวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ว้าวนี่หอยนะ
เริ่มกันแล้วนะจ๊ะวันนี้ถึงสามสิบสิงหาคมนี้ยังไงใครอยู่ใกล้ก็เรียนเชิญกันเลยค่ะงานนี้ของดีเมืองชุมพรไม่ควรพลาดจริงๆและที่ตอนนี้เบนถืออยู่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งเลยที่เป็นของดีจากชุมพรนั่นก็คือเมล็ดกาแฟ
นี่นี่คือเมล็ดกาแฟเหรอฮะเนี่ย
เธอเกิดมาเราเพิ่งรู้ว่าต้นกาแฟเป็นแบบนี้จริงๆนะ
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่าเนี่ยคือเม็ดกาแฟนะฮะ
จริง
ถ้าไม่บอกเนี่ยผมจะนึกว่าเป็นพวกไอ้มะเขือมะเขือเทศเล็กๆอ่ะ
ใช่ไหมจริงเธอแต่ว่าตอนที่เราแอบเอามาดมเราจะสัมผัสได้เลยนะว่ามันจะมีกลิ่นของความแบบขมอ่ะ
ใช่ไหม ขมคอเลยนะฮะ
ขมคอเลยทีนี้คุณผู้ชมกาแฟขี้ชะมดก็คือว่าเขาก็จะปลูกอย่างนี้เนี่ยแหละปลูกปลูกต้นนี้ไว้ในสวนแล้วก็จะปล่อยยาง
เออ อืม เสร็จแล้วก็เอาขี้มาป้ายเม็ดใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
แล้วเขาก็ปล่อยชะมดให้เข้าไปอยู่ในสวนนี้
อืม
แล้วชะมดเนี่ยมันก็จะไปกินเมล็ดกาแฟที่ดีที่สุดคือให้มันไปคัดสรรของมันเองคือมันจะรู้ไงว่าเมล็ดไหนอร่อยไม่อร่อยมันก็จะเลือกกินแต่เมล็ดพันธุ์ที่ด
อ๋อ ครับ อ๋อเหรีอนี่คุณรู้ได้ไงเนี่ย
กินใช่เอ้าแน่นอน
ชาติที่แล้วเป็นชะมดเหรอ
อืมทุยไปเป็นอี้
อ๋อเป็นอี
<laughs> บ้าเหรอ เออเสร็จปุ๊บทีนี้มันก็จะไปกิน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 สุดท้ายเนี่ยพอเต็มท้องปุ๊บนั่นแหละทีนี้ก็ถึงตอนเวลาบ่มเพาะละเขาก็คอยเก็บ
<laughs> เออ ฮะ อืม โอ้โห
จากอึชะมดเนี่ยแหละ
อืม
ก็คือเคาะเอาเฉพาะเมล็ดกาแฟที่ชะมดกินเข้าไปเนี่ยแหละเอามาผ่านกรรมวิธีในการผลิตกาแฟขั้นต่อไป
อ๋อคือจะเป็นสุดยอดเม็ดกาเม็ดกาแฟ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยกาแฟขี้ชะมดมันก็เลยมาจากสิ่งที่ชะมดเนี่ยเป็นผู้เลือกสรรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอุจจาระของมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นเมล็ดกาแฟที่แบบชั้นเลิศ
อื ม เขาบอกว่าแพงมาก
ก็แพงเนี่ยกิโลกรัมละสองหมื่นบาท
เดี๋ยวนะฮะ
แพงจริง
ที่มันแพงนี่มันแพงเพราะว่าค่าเลี้ยงดูชะมดใช่ไหมฮะ
นั่นน่ะสิอาจจะกรรมวิธีมั้งเพราะว่าเห็นว่าต้องบ่มเพาะกันนานเลยนะเธอ
มันแพงขนาดเนี้ย บ่มเพาะชะมดใช่ไหม
แต่ละเม็ดโนเวลาได้ อี้ชะมดออกมาปุ๊บเนี่ยก็ต้องเขาไปผ่านกรรมวิธีอีกกี่ปีนะ นานอะเป็นปีๆอะ หลายอะหลายเดือนเลยจริง
จริงเหรอ
ใช่ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณผู้ชมเราจะนำกาแฟขี้ชะมดเอาแบบไหนมาให้ดูเอาแบบเป็นเม็ดเสร็จแล้วเป็นก้อน เป็นเป็นเป็นก้อนที่เป็นอึอยู่เลยเหรอหูเลิศเอามาให้ดูกันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรอาจจะแบบพูดแล้วไม่ค่อยเห็นภาพไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาฝากกัน
นี่ไปเด็ดจากสวนเข้ามาเขาไม่ไล่ตามมาเก็บเหรอ
เขาให้มาไหม
อ๋อเขาให้มาเหรอ
<laughs> หรือเด็ดมาจ๊ะ
เดินทางผู้ว่าชุมพรเขาดูอยู่เขาตามมาทวงนะเนี่ย
เขาให้มาเขาให้มา
อ๋อให้มาใช่ไหมเออเออ
แล้วเอามาปลูกต่อได้ไหมอ่ะ
ใช่ไหมคือยังไงอ่ะ
ไม่ได้มั้งมันมีมัน
เราปลูกกาแฟในการที่เราเด็ดเม็ดกาแฟแล้วก็ใส่ปุ๋ยอย่างนี้ป่ะ
เออเออได้ไหมมันมีเมล็ดไหม
แล้วมันจะงอกเหมือนพวกเม็ดฟักทองเม็ดแตงโมอย่างนี้ป่ะ
ว่าหลัง ลองทำมาว่าหลังเราจะได้ไม่ต้องมานั่งตื่นชงกาแฟกินอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ไม่รู้อะไม่ได้หรอกมั้งมันไม่น่า
มันมันปลูกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
มันคงไม่ง่ายไม่งั้นเขาไม่ให้มาง่ายๆหรอก
มันมันไม่ใช่วิชากพอเด็กปสามนะเฮ้ย
ต้องอะไรนะตัดตาตัดกิ่งอะ
เออตัดตาแล้วก็ตอนกิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ
มันมีอะไรทาบตาเลยไม่รู้ เออยากเออ
เม็ดกาแฟเอามาหยอดเหรอใช่เหรอไม่ใช่
เรายิ่งไม่ค่อยมีความรู้เรื่องอย่างนี้อยู่ไม่เหมือนไอ้นี่เลยอะตะขบอะ
เออ มันดูเม็ดมะยมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เหมือนตะขบอะ
นะฮะอ่ะใครง่วงๆไหมฮะ
กินสดนะตาค้างเลย
เอาใครง่วงไหมฮะ
ตาค้างนี่ทำไม
เออ ฮะ
ตาย <laughs> กินสดสด เขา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 ไม่ให้กินสดสดไหมเขาจะต้องผ่านกระบวนการนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ย
คาเฟอีนพุ่งปี๊ดเลยนะฮะ เออ อืม ดีกว่าลิโพแน่นอนนะฮะ เออนะครับอ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ติดตามชมกันนะครับผมนะฮะว่าจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับผมสำหรับกาแฟขี้ชะมดนะครับ
อ่ะ ได้แล้ว เธออยากเห็นปะ
กิโลสองหมื่นฮะ
อยากเห็นปะ
ทำไมอ่ะ
อยากเห็นหรือเปล่ากาแฟขี้ชะมดกิโลละสองหมื่นอ่ะ
อยากเห็นสิ
ก็มาดิ
เอ่อหลายท่านอาจจะไม่รู้ครับตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันสามารถดูผ่านมือถือได้แล้วนะครับ
แล้วพรุ่งนี้ทำงานอยู่ก็
True Anywhere นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมออนไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม
เอาอย่างนี้พรุ่งนี้ capture หน้าจอมาให้ดูด้วยว่ากำลังดูอยู่โอเคปะ
เอ อได้ หรือว่านะฮะจะรับชมกันทางแอปพลิเคชันนะครับ H Plus ใช่ไหม
ไม่มีใครช่วยนะ
เออ
ไม่รู้นะ
นะฮะ ครับผมเดี๋ยวผมขอเช็คอีกทีหนึ่งขอเช็คอีกทีหนึ่ง
จบ ให้บทสนทนานี้เป็นหมันไปคุณผู้ชมข้ามค่ะ
ครับ นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กับผลิตภัณฑ์โอท็อปแล้วกันนะครับผมนะฮะช่วงนี้มีสามเพลงนะครับผมต่ายอรไทยครับผมอ้ายลืมทุกคำน้องจำทุกนาที
ฟังเพลงกันบ้างไหม ค่ะ ตามมาด้วยป๊อกแป๊กเรียวมาสเตอร์นะคะรักแท้แพ้ถ่านไฟเก่าค่ะ
และนางฟ้านาทีสุดท้ายครับกับสามสาวซูเปอร์วาเลนไทน์
ช่วงหน้ากลับมาพบกับกรอบรูปพ่นทรายการกับผลิตภัณฑ์โอท็อปจะเป็นอย่างไรติดตามกันช่วงหน้าหลังสามเพลงนี้ค่ะ
ห้ามพลาด ครับผม